สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Valor Pass ซีซั่นที่ 55 นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า แต่ละเลเวลมีอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคากับที่จ่ายไปไหมนะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ คือเราอะได้ซื้อ Valor Pass ล่วงหน้าไปนะคะ ในราคา 549 คูปองมั้งแล้วมันก็จะได้เป็นกรอบได้ level up มา 30 เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอเปิดตัวนะคะ หลักๆจะมีอยู่ 3 skin นะ จะมีโอมานะคะซิเนเทีย แล้วก็เรียวมะนะคะ ก็คือ 3 skin นั่นเองประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นคลิปเปิดตัวเนาะ ขอข้ามไปแล้วกัน ประมาณนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็มาซื้อกันได้นะคะ แต่ซื้อ 299 ก็คุ้มนะ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลอีกทีนึงนะคะ นี่ก็จะเปิดเลเวลแล้วอะ
เติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นบัตรผลงาน คือเราอ่ะเป็นคนที่ซื้อ Valor Pass ทุกๆซีซั่นอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีกล่องตรงนี้นะ ที่จะเป็นกล่องที่มันแบบว่าซื้อแบบติดต่อกันแบบ2ซีซั่นอ่ะ มันก็จะได้แบบค่าพลังเพิ่มไปแบบนี้อ่ะ อุ๊ยทะลุมา39แล้วนะ อันนี้ก็ถ้าใครที่ซื้อในราคา 299 นะคะ แล้วมันมีให้ 1 อาทิตย์เนาะ ถ้าเราเลเวลทะลุ 60 นะคะ เราก็จะได้เป็นกรอบตรงนี้ด้วยนะคะ แต่มันไม่มีทางทะลุถึงเลเวล 60 อยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันกิจกรรมแต้มมันไม่ถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นให้แลกเหรียญนะ คือเมื่อไหร่จะเปลี่ยนบ้าง <laughs> อยากให้เปลี่ยนบ้างเนาะ รีวิวกี่รอบก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็มารับนะคะ ซึ่งภารกิจจะมี 4 อาทิตย์นะคะ ทุกคนก็ไล่ๆกันไปนะ ยังไงก็ไม่ถึงอันนี้แน่นอน 600 เอ้ย 60 แน่นอน ถ้าใครที่เลเวลครบ 90 แล้วนะคะ เขาก็จะให้เอาแต้มมาสุ่มตรงนี้ต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับ Valor Pass เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเรามากดรับของรางวัลทั้งหมดเลยนะคะ นี่จะเป็น skin เรียวมะชิ้นส่วนนะคะ มีสีส้มด้วยแล้วก็จะมีกระโดดมีเอฟเฟกต์ warp ถาวรเอฟเฟกต์วิ่งถาวรนะ และมี golden box นะคะ ได้เป็นอันนี้เช่ามาเนาะ อันนี้ใครที่มีแล้วแนะนำแลกเป็นเหรียญนะคะ เผื่อไปแลก skin อื่นเนาะ อันนี้ค่าผลงานอุ้ยเยอะนะ แจกเยอะนะ เดี๋ยวมาไล่กันดูทีละเลเวลนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ก็เลเวล1นะคะ จะเป็น skin โอมาเนาะเลเวล5นะคะ จะเป็น skin เรียวมะแบบเช่า 1 วันนะ แล้วก็เลเวล10นะคะ จะเป็นเอฟเฟกต์ warp นะเอฟเฟกต์ warp ถาวรนะโอ้รอบนี้แจกถาวรนะ20นะคะ จะเป็น skin เรียวมะนะคะ ทุกคน25จะเป็นชิ้นส่วนสีส้มนะคะ ก็สวยนะ แล้วก็เลเวลที่ 30 นะคะ จะเป็นตาลเชิญเนาะแนะนำให้เลือกเป็นอันที่เราชอบแล้วกันนะคะในถ้าเป็นเราเราคงเลือกแอดเนสเอ้ยเลือกเฮเลนไม่ก็ทอนอะทุกคน แล้วก็ 35 นะคะ จะเป็นเช่าซิเนเทียวันหนึ่งนะ แต่ซิเนเทียนะคะ เรายังไม่เห็นเอฟเฟกต์เลยเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็ 40 อ่ะ เป็นฮีโร่เลือกตามที่ชอบได้เลยนะ 45 อิโมจินะคะ 50 อันนี้แนะนำให้เลือกเป็น skin เอลสูนะคะ ไม่ก็โอเมนเนาะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละสำหรับ รอบนี้นะคะ เลเวลที่ 59 นะคะ จะเป็นรูปโปรไฟล์ซิเนเทียนะคะ แล้วก็เลเวลที่ 60 จะเป็น skin ซิเนเทียถาวรเลยนะคะ ทุกคนก็ถือว่าสวยนะสำหรับซีซั่นนี้นะคะเอาไปไหนกันหมดแล้ว ของรางวัลเยอะมากไม่ค่อยได้เปิดรับเลยอ่ะเนี่ยมา กดใช้ skin ซิเนเทียไป เฮ้ย อ่ะ แอบแอบแอบมีหลุด มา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  assassin มาดูซิเนเทียกันนะคะสำหรับคลิปรีวิว ตัวเรียวมะ ก็ลงไปแล้วนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีก็ได้นะ นี่นะคะสำหรับ skin ซิเนเทีย limited สีส้มนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในสมรภูมิดีกว่านะนะคะ คือเราเล่นซิเนเทียไม่เป็นนะ ขอบอกไว้ก่อนนะทุกคนนี่จะเป็นโจมตีปกตินะคะ ค่อนข้างสวยนะ อันนี้จะเป็น skill ที่หนึ่งอ่ะอย่างนี้นะนี่ เฮ้ยสวยนะ ออกลายๆม่วงๆ skill ที่2นะคะ นี่ประมาณนี้นะนี่อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ultimate กันนะคะ ทุกคนนี่ ปึ๊บจะเป็นนี้เหรอ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยผักอะไรอย่างงี้นะสวยอยู่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่ เหมือนจะเป็นแบบฟื้นคืนชีพเนาะ ก็โอเคนะทุกคนสวยคุ้มค่ามากนะคะสำหรับราคา 549 ที่ได้ 3 skin นะ แต่ถ้าซื้อ 299 ก็คุ้มแล้วทุกคนก็ค่อยๆเก็บยังไงก็ทันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดู skin ตัวเรียวม้ากันต่อนะคะ ก็จะเป็น skin เรียวม้านะคะ ทุกคนเรียวม้าก็เป็น limited ส้มเหมือนกันนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ ก็จะเป็น skin เรียวม้าของเราโจมตี skill ที่ 1 เฮ้ยสวยกว่าแบบเอามาเล่นเองเรารู้สึกสวยมากอะทุกคนอันนี้จะเป็น skill ที่ เอ้ยเมื่อกี้โจมตีปกตินะ อันนี้เป็น skill ที่ 1 นะคะ นี่อ่ะประมาณนี้สวยนะถือว่าทำได้ดีเลยนะคะสำหรับ valor pass รอบนี้เนาะอันนี้จะเป็น skill ที่ 2 นะคะ ทุกคนนี่ สวยจิ้มๆอย่างนี้เลย อันนี้จะเป็น skill ที่3 ultimate ของเรานั่นเอง เฮ้ย สวยนะ เออ เรียวมา skin นี้สวยนะ เอฟเฟกต์ skin เรียวมานะคะ ก็สวยเกือบทุก skin เลยนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับ skin ตัวโอมานะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์เนาะเพราะเป็น skin ระดับ limited สีเขียวนะคะ ทุกคนก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ